สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มารีวิวตัวงานต้นแบบที่พ่อค้าใส่นะครับ ตอนนี้3เดือนละ วันนี้วันที่3นะครับ อันนี้เข้า3เดือน นะครับ3เดือนเป๊ะ นะครับ ใส่มาทั้งหมด3เดือนยังไม่ผ่านน้ำนะครับ ผ้าสลาฟ ตัวผ้าเป็นงานผ้าสลาฟครับ นะฮะเอามาผึ่งแดดหน่อยไล่กลิ่นอับ ใส่ทุกวันครับ นะฮะแบรนด์ seventyfourdenim ครับ ตัวนี้เป็นงานต้นแบบครับ อย่างที่บอกเป็นงานปักลายด้านนอก แต่งานขายจริงเป็นงานซ่อนลายครับ เดินด้ายเทา ผ้าสลาฟติดดิบ16ตัวนี้16ออนริมแดง เฟดง่ายครับ เป็นงานริมแดงครับ นะครับ ใส่มา3เดือนแล้ว งานต้นแบบ งานขายจริงอย่างที่บอกนะครับ เป็นงานเดินด้ายเทา แล้วก็ซ่อนลายปักลายด้านในกระเป๋าครับ นะครับ ยังไม่ผ่านน้ำนะ นะครับ ตากแดดหน่อยครับ ไล่กลิ่นอับ นะครับ ใส่ไปให้สุดๆครับ เดี๋ยวค่อยแช่ทีหลัง สวยๆครับ นะครับ ผ้าดิบๆแบรนด์ seventyfourdenim ครับ แบรนด์ seventyfourdenim เป็นงาน 16 ออริมแดง นะครับ 16 ออริมแดง เย็บลูกโซ่ทั้งตัวนะครับ ถ้าสนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะ ขอบคุณครับ